สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม FORMULA ในเรื่องของการตั้งทีมขายและการตั้งพนักงานขายกันค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ใช้งานนะคะ สามารถตรวจสอบในเรื่องของยอดขายของพนักงาน การคิดค่าคอมมิชชั่นให้กับพนักงานเป็นต้นค่ะ การสร้างในเรื่องของทีมขายนะคะ ให้ผู้ใช้งานเข้าที่ระบบขาย คลิกที่ฐานข้อมูล เลือกที่เมนูเพิ่มแก้ไขรายชื่อทีมขายค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ เราก็อาจจะแยกทีมขายตามต่างจังหวัด ทีมขายต่างประเทศ ทีมขายตามโครงการต่างๆ เป็นต้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบในการตั้งหรือแยกทีมขายของแต่ละองค์กรค่ะ ให้ผู้ใช้งานนะคะ คลิกที่เพิ่มค่ะ หน้าของการตั้งทีมขายนะคะ ในส่วนของรหัสนะคะ แนะนำว่าให้ระบบ running ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ตั้งในส่วนของชื่อของทีมขายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกที่ Save ค่ะ ถัดไปนะคะ ก็เข้าที่เมนูเพิ่มแก้ไขรายชื่อพนักงานขายค่ะ หน้าของการกรอกข้อมูลรายชื่อพนักงานขายนะคะ ตรงรหัสนะคะ สามารถให้ระบบ running ได้เลยนะคะ หรือถ้าแนะนำนะคะ ก็ให้ตั้งขึ้นต้นนะคะ โดยการระบุรหัสทีมขายเข้าไปก่อนนะคะ แล้วตามด้วยลำดับรายชื่อของพนักงานขายค่ะ ถัดมานะคะ ก็ใส่ชื่อของพนักงานขายเข้าไปค่ะ แล้วก็กรอกในส่วนของรายละเอียดต่างๆของพนักงานขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่เบอร์โทรนะคะ เป็นต้น วันที่เริ่มทำงานนะคะ ก็ให้ระบุเป็นวันที่เราเริ่มสร้างรายชื่อพนักงานขายท่านนี้ขึ้นมาค่ะ ส่วนของการคิดค่าคอมมิชชั่นนะคะ ถ้าจะมีการคิดคอมมิชชั่นให้กับพนักงานขายท่านนี้ก็ระบุเข้าไปได้เลยนะคะ หรือจะไม่กรอกตรงนี้ปล่อยว่างๆไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนที่เปิดบิลขายค่อยไประบุค่าคอมมิชชั่นตรงหน้าบิลขายก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการดึงในส่วนของทีมขายค่ะ ว่าพนักงานขายท่านนี้อยู่ภายใต้ทีมขายใดนะคะ ตรงช่องรหัสทีมขายนะคะ ใส่สัญลักษณ์ใดเข้าไปก็ได้ค่ะ แล้ว Enter ค่ะ จากนั้นเลือกทีมขายที่ต้องการค่ะ ถ้ามีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ก็มากรอกไว้ที่ช่องในส่วนของหมายเหตุค่ะ และถ้าหากว่าเราต้องการนะคะ ใช้รายชื่อพนักงานขายนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการล็อกอินเข้าระบบโปรแกรม FORMULA นะคะ ตรงนี้ก็ระบุไว้ค่ะ กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเซฟค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างกับคลิปนี้คะ พูดคุยสอบถามกับเราได้ที่ at sign arraybizgroup ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ